เช็คคำตอบโมอมีนา ปมโดนหนุ่มกรรชัยเตือนห่วงโดนฟ้อง โมอมีนาพูดแล้ว โมอมีนาเปิดใจกับสื่อดัง มติชน ถึงกรณีดราม่าเอาเรื่องราวอาการป่วยของอ๋อมอรรคพันธ์มาเปิดเผยว่าตนได้คุยกับอ๋อมเรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งพูดถึงกรณีที่พิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัยมาเตือนว่าระวังโดนฟ้อง ได้คุยแล้วค่ะกับอ๋อมอรรคพันธ์แต่ไม่ขอลงรายละเอียด แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไร ส่วนเรื่องที่พี่หนุ่มพูด จะพูดอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ปล่อยให้เขาพูดไป ทั้งนี้พิธีกรชื่อดังหนุ่มกรรชัย ได้พูดถึงกรณีนี้ว่า เพราะเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรา ขอให้ทางฝั่งญาติเขาออกมาพูดเอง หรือเจ้าตัวพูดเอง อันนี้เหมาะที่สุด ไม่ใช่นักข่าวถามเราก็ต้องตอบทั้งหมด เรื่องบางเรื่องมันไม่ใช่เรื่องของเรา ขอโทษนะ มันคือเรื่องในครอบครัวของเขา คนที่ป่วยจริงๆ บางทีเขาไม่ได้อยากให้เรามาประกาศว่าเขาป่วย และที่สำคัญเขาฟ้องน้องได้ พูดคือให้คนอื่นที่กำลังฟังอยู่ได้รับรู้เรื่อง บางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูด มันเป็นเรื่องความเจ็บป่วย วิธีการรักษาหมอยังไม่พูด ญาติก็ยังไม่เคยออกมาพูด ที่สำคัญ ถ้าพ่อแม่เขายังไม่รู้ ญาติคนไหนที่ไม่สบายอยู่ ยังไม่รู้ พอคุณพูดออกไปแล้ว ถ้าเขาช็อกขึ้นมา มันจะเป็นเรื่องใหญ่